นักเรียนที่บ้านกองม่องท้าประสบปัญหาด้านสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ ต้องออกมาเรียนออนไลน์ใต้ต้นไม้ กลุ่มนักเรียนบ้านกองม่องท้า ตำบลไล่โว่ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาและมหาวิทยาลัย ต้องออกไปหาที่นั่งเรียนออนไลน์ใต้ต้นไม้นะคะ เพราะเป็นจุดที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต เนื่องจากพื้นที่บ้านกองม่องท้าบางแห่งยังไม่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือและบางจุดสัญญาณอินเทอร์เน็ตขาดหายนะคะ เช่นเดียวกับครูโรงเรียนบ้านกองม่องทะ ที่ประสบปัญหาสัญญาณอินเทอร์เน็ตขาดหาย โดยที่ผ่านมาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตสาม หรือว่าสพป.กาญจนบุรีเขตสาม ได้ประสานหน่วยงานสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการคมนาคมแห่งชาติ และบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน เข้ามาดำเนินการติดตั้งอินเทอร์เน็ตโรงเรียนแล้ว แต่คุณภาพของสัญญาณยังต่ำนะคะ เมื่อต้องใช้งานพร้อมกัน จึงส่งผลให้เกิดปัญหาในการเรียนออนไลน์ค่ะ
ช่วยให้การศึกษานะครับและการสื่อสารนะครับก็ใช้ในหมู่บ้านนะครับโรงเรียนนะครับได้ดีระดับหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้เนื่องจากว่าบางครั้งครูนะครับต้องหาข้อมูลนะครับ หาข้อมูลสื่อในการเรียนการสอนนะครับหาองค์ความรู้นะครับหรือว่าส่งงานต่างๆเนี่ยนะครับ เนื่องจากสัญญาณ ยังไม่ค่อยแรงนะครับถ้าได้สัญญาณแรงขึ้นเนี่ยนะครับก็ก็จะดีนะครับทำให้คุณครูได้ทำงานที่โรงเรียนนะครับถ้าที่คุณครูไปทำงานข้างนอกเนื่องจากว่าสัญญาณที่หมู่บ้านเนี่ยมันยังไม่ไม่ค่อยแรงนะครับแล้วก็คุณครูเลยต้องออกไปหาก็ถือว่าเป็นเป็นอากาศอีกแบบหนึ่งนะครับของการทำงานนอกพื้นที่นะครับ
เกี่ยวกับไอ้เน็ตเนี่ยให้มันแรงกว่านิดหน่อยหนึ่งเด็กที่ไป เรียนออนไลน์เนี่ยบางทีไปช่วงกลางคืนบ้างกลางวันบ้างมันก็ จะมีเหตุอันตรายกับเด็กก็ได้บางทีมีฝนบ้างก็ไม่ได้ไปเรียน
ก็จะมีผลกับการเรียนของเด็ก
ครับกับการเรียนเด็กๆแต่ช่วงนี้ก็พวกมาเรียก็ชุบเด็กก็ต้องไป นั่นแหละไปเรียนเกี่ยวกับออนไลน์นี่แหละคือมันติดปัญหาอยู่ในหมู่บ้านเนี่ย